ซ่อมอะไรที่มันหนักหัวสมองมากจนเกินไปแล้วก็เปลี่ยนแนวการซ่อมมาซ่อมปลั๊กไฟกันบ้างนั่นเพื่อน ลูกค้าบอกว่ามันใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนั่นเพื่อน แต่ผมก็กดสวิตช์แล้วไฟมันก็ขึ้นนะ ไฟมันไม่ได้กระพริบนะ ไฟมันติดดีมาก ผมว่าสายมันต้องหลวมแน่ๆ เรามาดูกันว่าปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ย มันจะหลวมไปกี่เส้นกี่สายนั่นเพื่อน เรามาดูกัน เราต้องซ่อมปลั๊กไฟนั่นเพื่อน <laughs> ภายในมันเป็นแบบนี้นั่นเพื่อน มัน มันไม่ได้เป็นที่สวิตช์เป็นที่อะไรหรอก สายมันขาดในครับเพื่อน พอขยับแล้วมันดับ <laughs> สายมันขาดในเลยครับ โอ้ สายขาดในเด้อนี่นะครับ เดี๋ยวการซ่อมก็ตัดสาย ตัดสายออกมา เพื่อนดูนะ สายมันขาดในนะเพื่อน เราเราดึงได้ เราดึง ดึงเพื่อจะเห็นว่ามันขาดในนะเพื่อน เราดึงแฟบนั่นไง เห็นไหม ตามปกติแล้วมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ เวลาเราดึงออกมา มันก็จะต้องมีทองแดงติดออกมาดิเห็นไหม มันไม่มีนะเพื่อน เอาเส้นนี้เส้นนี้ โอ้โอ้ <laughs> โอ้อะนะครับ ทองแดงมันหมดสภาพได้ละเพื่อนเอ้ยดูนะ นี่ โอ้ จริงๆเราก็ต้องตัดให้ยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะเพื่อน เอาเอาเอาประมาณนี้นะ ตัดดูหน่อยนะครับ ตัดออกนะเพื่อน ต้องตัดออก เพราะว่าสายมันพับไปพับมามันหักนะเพื่อน หักนะ นะครับ ตรงบีบเนี่ยครับ เวลาเราใช้งานเราพับไปพับมามันก็หักได้ แล้วทีนี้เราก็ลองดึงดูอีกนั่นเพื่อน หากเกิดว่าดึงแล้วมันยังขาดแล้วมันไม่มีทองแดงติดมาด้วย ก็แสดงว่ามันทั้งเส้นเนี่ยมันหมดสภาพนะ เอาอย่างนี้นะ ก็ตัดเยอะหน่อยนะเพื่อนนะ ตัดแล้วเนาะเนี่ย เอาเยอะๆหน่อยแล้วกัน นี่ลองดึงดู อู้ดีเว้ยเฮ้ยทีนี้อุ้ยดีเว้ยเฮ้ย อันนี้สายดินเขาได้เนี่ยสายกาว โอ้โหดีเลยนี่เนี่ย เออได้แล้วเพื่อนได้แล้ว เออมันต้องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ดูดูดูทองแดงนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวดู โอ้ นี่ทองแดงสวยงาม สวยงาม มันมันต้องไม่หลุดด้วยนะเพื่อนเวลาเราดึงเนี่ยมันต้องไม่หลุดด้วยนะครับ นี่ นี่นะ มันจะขาดอยู่ตรงที่ที่ที่เนี่ยครับตรงตรงนี้นะพับไปพับมาเนี่ยมันจะขาดนะครับ เราต้องตัดออกคืบหนึ่งสองคืบนะเพื่อนนะ นะครับ เนี่ยมันเริ่มได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเริ่มดีนะฮะ เออมันจะไม่ดีตรงตรงที่มันพับไปพับมานะครับมันหักนะครับ เออนี่มันเริ่มดีแล้วเนี่ย เออเนาะ เอานะครับก็ถือว่าสายขาดในนั่นเพื่อนนะ ในกรณีที่สายปลั๊กสายนี้นะนะ ลูกค้าได้ดำเนินการ หักออกแล้วนะครับ เหลือแต่ N กับ L นั่นนะ ฉะนั้นแล้วสีเขียวเราไม่ต้องต่อใช้งานก็ได้นะ ลูกค้าหักออกไปแล้วนะครับ เราก็จะยังคงต่อสีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆครับ อ๋อสายขาดใน เวลาต่อสายพวกนี้นั้นเพื่อนหากมันมีรูผมก็จะยัดแหย่เข้าไปในรูนะครับแล้วก็ ค่อยบัดกรีนะครับเพื่อน เพราะว่า หากนะครับ หากกระแสนะครับเพื่อนนะวิ่งสูงๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนขึ้นได้นะครับเนี่ย พอร้อนแล้วตะกั่วละลายเนี่ยสายหลุดก็มีครับ ก็เลยเอ๊ะถ้ามันเป็นรูๆแบบนี้เนี่ยผมก็จะยัดแหย่เข้าไปในรูนะเพื่อนนะแล้วค่อยบัดกรีนะครับเพื่อนครับ แบบนี้นะปลั๊กไฟตัวนี้เขาก็ทำมาดีเหมือนกันนะเพื่อนดูเนี่ยมีกาวด้วยนะ ขาที่สาม นะครับแล้วก็มีหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับโชว์ว่ามีไฟเข้านั้นเพื่อนนะ แล้วก็มีนี่เลยครับ overload overload ตัวนี้ถ้าเกิดว่ากระแสมัน ที่การใช้กระแสสูงๆเนี่ยตัวนี้ตัดนั้นเพื่อน มันเยี่ยมมาก ตัวนี้ สิบแอมป์นั้นเพื่อนนะ ถ้าเกิดว่า กระแสไหลผ่านเนี่ย มากกว่าสิบแอมป์เนี่ยตัวนี้ก็จะตัดนะเพื่อน ตัดนะตัดก็คือแบบมันจะเด้งขึ้นมานะแล้วเราก็จะกดได้ครั้งเดียวนะครับตัวนี้มันยังไม่ตัดนะเพื่อน อ่าถ้าถ้ามันตัดแล้วปุ๊บมันมันจะกดได้ไม่เป็นแบบนี้นะมันจะแข็งเกเรนะครับพอมันแข็งเกเรแล้วเวลาเรากดเข้าไปมันจะดังแครกนะเพื่อนนะ ปกติแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันไม่ตัดนะครับถ้ามันตัดแข็งเลยนะมันจะกดแครก แล้วก็กดได้ครั้งเดียวนะครับเขาเรียกว่า overload ที่ reset ด้วยมนุษย์นะครับ เยี่ยมมาก อ่ะนะครับดำเนินไปตัวนี้สายขาดในนะครับการต่อก็อย่างนี้แหละครับคุณพ่อบ้านนะครับคุณพ่อบ้าน นี่ ขยับไปขยับมานะ ปีนไปปีนมาเนี่ยผมปีนให้เพื่อนดูเนี่ยครับมันหลุดเลยนะเพื่อนนะ ถ้าไม่ขยับก็คงไม่เป็นไรอะนะ แต่ว่าผมขยับแล้วผมปิ้นไปปิ้นมาแล้วมันหลุดเลย ฉะนั้นแล้วนะครับ การบัดกรีครั้งต่อไป ไม่เพียงแต่ยัดเข้ามาในรูแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมก็จะพับด้วยนั้นเพื่อนนะ พับเข้าไปนะครับ ดำเนินการนั้นเพื่อน ต่อสายเส้นนี้ให้ยาวขึ้นหน่อยนึงเนี่ย มันจะได้ไม่ตึงมากเวลาประกอบเข้านะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเพื่อน มันก็น่าจะมีแค่นี้เนาะในการซ่อมปลั๊กไฟนะครับ ผมคิดว่าปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ยมันจะต้องสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อน <laughs> ไกลๆ เดินการเสร็จไปเรียบร้อยนั้นเพื่อน นี่ปลั๊กตัวนี้มัน นี่ โอ้ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนปลั๊กด้วยนะครับ ขาดทั้งสองข้างเลย ขาดทั้งนี้ด้วย แล้วก็ขาดตรงปลั๊กนี้ด้วยนะครับ ปลั๊กแบบนี้แหละ เป็นปลั๊กกลมๆเนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการนะนะครับ ก็ได้แน่นอนละครับทีนี้ แล้วทีนี้ ปลั๊กตัวเดิมเนี่ยมันขาดเนาะนะครับ ขาดขาดนะ นะครับ ก็ดำเนินการเสร็จแล้วล่ะนะครับ เปลี่ยนปลั๊ก แล้วก็ต่อสายข้างในนั้นใหม่นะเพื่อน เนี่ย หน้าสัมผัส จุดสัมผัสของ ของขั้วนะเพื่อนดูดิ ตัวนี้อย่างนี้นะ ตัวนี้ตลอดแนวเลยนะครับ คิดว่าแบบนี้ น่าจะ น่าจะดีกว่านะพูดถึงเนาะ ถ้าใช้กับปลั๊กทั่วไปนะครับ ปลั๊กทั่วไปในบ้านเราเนี่ย แบบนี้มันเยี่ยมกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมัน บางทีเสียบลงไปแล้วจุดสัมผัสมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้ ไฟก็มาบ้างไม่มาบ้าง ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดแนวนี่เยี่ยมเลยนะครับ ผมคิดว่าแบบนี้มันต้องสุดยอดแน่ๆเพื่อน ก็เรียบร้อยนะเพื่อนนะ แหม โอ้ปลั๊กไฟยังได้ซ่อมนะครับ พบกันคลิปหน้านั้นเพื่อน แล้วคลิปนี้ก็คงต้องลาจากไปแล้วนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ